สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะคะก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนอะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโง่เฮงนะคะศาสตร์วิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขก็คือศาสตร์ของดาวนำโชคค่ะศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจแล้วก็มั่นใจสุดๆเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจกับมัน แล้วก็ทำให้เรามีความรวยๆเฮงๆค่ะนะจ๊ะเยี่ยงนั้นเลยเนาะนะคะ แล้วก็ศาสตร์วิชาก็คืออันนึงก็คือเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะศาสตร์วิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขล้วนๆอยากรวยอยากเฮงอยากปังก็ลุยกันเข้ามาเนาะนะคะ ก็อย่างงวดนี้อาจารย์ให้เด่นคือเลข3ก็จะเป็น3773นะคะ แล้วก็2ธกส20ข้างล่างออก3993ค่ะอย่างนี้เนาะ จะมีเสียงดังรบกวนนิดนึงพอดีบ้านอาจารย์ซ่อมบ้านอยู่นะคะ ตอนช่วงแผ่นดินไหวบ้านอาจารย์ก็ร้าวเยอะอะค่ะ อาจารย์ก็เลยต้องซ่อมบ้านนิดนึงก็อาจจะเสียงดังหนวกหูไปนิดนึงขออภัยนะคะนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ศาสตร์วิชาที่อีกอันนึงก็คือสูตรหนึ่งค่ะ สูตรหนึ่งเนี่ยเป็นศาสตร์วิชาที่แบบ Amazing มากๆเลยศาสตร์ที่บอกได้เลยว่าโอ้โห กินไม่หมด <laughs> นะคะ เรา จะสอนวิธีการหาดาวเด่นออกมานะคะ แล้วก็เอามาพิสูจน์กับศาสตร์นะคะ แล้วก็เลือกออกมาบอกได้เลยว่าสูตรของอาจารย์ต่ายเนี่ยเข้าทุกงวด เข้าทุกงวด เพียงแค่หาดาวเด่นให้ได้1ตัวเท่านั้น นั่นแหละอาจารย์ทำยังไงก็ต้องเข้ามาเรียนค่ะนะจ๊ะแต่ท่านใดที่มีความสามารถก็ตามนั้นได้นะจ๊ะเนาะเรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ ในส่วนสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะ เรามาดูผลงานกันก่อนเนาะ เดี๋ยวแป๊บ นี่นะคะนะในส่วนของรัฐบาลให้37ออก37ตรงๆค่ะ แล้วก็1661ในส่วนของออมสินล่างและธกสค่ะ20บนและ39ล่างค่ะจ้ะ อย่างนี้เนาะ ต่อไปค่ะ พวกเพชรนำโชคนะคะ อันนี้รอบนี้เข้าแต่เลขวินก็คือ37นะต้องขอโทษด้วยอาจจะไม่โดนจิตโดนใจแต่เลขวิ่งยังเข้าอยู่นะคะเลข5นะจ๊ะ แล้วก็เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะจ๊ะ เลขเด็ดตาทิพย์เนอะงวดนี้เข้าปังๆเลยนะคะ3อะไร3 7นะคะ3ตัวบน1 4 5 3 7 1 4 5 2ตัวล่าง3 7อย่างนี้ค่ะนะจ๊ะนะประมาณนั้นเนอะ แล้วก็ ในการจับคู่อาจารย์ก็จับคู่ให้แล้วนะคะก็คือ37แต่รอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์เขียนแล้วลืมโชว์นะคะแต่ก็พูดอยู่ในส่วนของการจับคู่ให้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าบางคนก็ เห็นตัวเลขเยอะๆก็ นะจับใส่ถ้าว่าอาจารย์ให้มา10ตัวไม่ถูกได้ยังไงนับว่ายังไงก็นับไม่ถึง <laughs> นะประมาณนั้นจับคู่ก็คือการจับคู่ก็คือเราจะได้ทั้งหมด15คู่ตัวเลขที่15คู่ก็จะเข้าอย่างเงี้ยทุกงวดนะจ๊ะ นะประมาณนี้ แล้วก็ พอเราสรุปเลขวิ่งเงินล้านอาจารย์ก็ว่าจะแก้ไขอยู่แล้วก็ยังไม่ได้แก้เลยเนาะนะคะก็คือเลข1นะคะเข้าที่1 1ก็ออก1 4 5พอเราได้ เลข1มาแล้วเราก็ไปจับที่ตารางนะคะถ้าเป็นสูตร2ก็ไปดูที่ล็อก1ก็คือ1 4 5แต่ถ้าคุณมีเลขเด็ดของคุณคุณก็สามารถ จับคู่ได้เลยของอาจารย์อยู่ที่ล็อก4ในสูตร1ก็คือ4 5 1หวยออก1 4 5ถ้าสูตร2ก็1 4 5เลยตรงๆนะจ๊ะ เนี่ยค่ะถ้ามาเรียนสูตร1จะเห็นเลยว่า คุณจะหาดาวเด่นออกมาได้นะคะแล้วก็เอาดาวเด่นเนี่ยไปจับอยู่ในตารางได้เลยนะคะแล้วก็เลขดับบนนะคะงวดนี้ก็ต้องขออภัยค่ะดับไม่อยู่นะคะเพราะว่าไปให้4 5เนาะขอโทษด้วยนะคะ เราต้องไปอย่างรวดเร็วเพราะ คลิปยาว <laughs> แล้วก็ดับร่างค่ะงวดนี้ออก37นะคะเราสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะจ๊ะ นะประมาณนี้นะอ่ะเรามา ทายเรื่องของราศีไหนจะถูกหวยเนาะอ่ะเรามาดูกันค่ะ เนาะในตำแหน่งของราศีเมษนะคะได้ไพ่ของคำว่า8ถ้วยซึ่งหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ย เอาจริงๆก็คือเหมือนกับว่าดวงชะตาตัวเองอะดีอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามีความคิดเบื่อเหนื่อยเซ็งอยากจะ ปลีกวิเวกอยากจะออกไป อะไรอื่นๆที่ไม่อยากอยู่กับที่จำเจว่าอย่างนั้นเลยเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะในเรื่องของการงานก็งานการก็ดีอยู่นะแต่เบื่อ จริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะเรื่องของการเงินอาจจะเป็นคนที่รู้จักใช้เงินหรือหาเงินเก่งได้ไหมได้มีรู้ทางทำมาหากินได้อย่างดีนะคะแล้วก็เรื่องของความรักก็ถือว่าโอเคแต่เหมือนกับ อยากได้อีกอยากได้อีกอยากจะให้ไปก่อนนี้อีกอะไรอย่างนั้นนะคะนะจ๊ะหมายเลขที่อาจารย์เสนอให้ก็คือ58ค่ะต่อไปค่ะคนเกิดพฤษภนะคะ ในตำแหน่งของดาวพฤษภเนี่ยอาจารย์ได้ไพ่ของควีนถือไม้เท้าหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าหญิงสวยหญิงแกร่งนะคะเป็น working woman ก็หมายความว่าเป็นคนเก่งในเรื่องของการทำมาหากินนะคะถึงแม้จะมีบริวารที่ไม่ดีที่จ้องร้ายทำร้ายก็ตามแต่ก็เอาเธอไม่ลงนี่เก่งกาจจริงนะ เนาะเรื่องของการงานเขาถามว่าตัวเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคะก็ถือว่าเป็นสาวแกร่งสาวเก่งตาม รูปอัต ตะเลยนะคะเพราะในตัวของเจ้าชะตาเลยเนาะนะคะเรื่องของความรัก เป็นคนเลือกเยอะอะค่ะนะคะเป็นคนค่อนข้างจะเลือกไม่ดีไม่เด่นไม่เก่งเท่าฉันฉันยังไม่เลือกนี่นะคะประมาณนั้นเพราะว่าเธอเก่งสวยเลือกได้นะคะเรื่องของการเงินก็ถือว่าเลิศค่ะดังนั้นคนพฤษภมีโอกาสรวยแน่นอนนะคะเลขที่ให้ก็คือ15ค่ะต่อไปค่ะคนเกิดราศีมิถุนนะคะได้ไพ่ของคำว่า10ดาบสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนคนราศีมิถุนก็คือการถูกหักหลังถูกโกงถูกเอาเปรียบเพราะว่าเนื่องจากว่า ไปอยู่ด้านหลังของดาวพฤหัสที่เหมือนเบียนดาวพฤหัสมาค่ะก็อาจจะถูกโกงถูกหักหลังถูกเอาเปรียบได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นระวังให้ดีๆเนาะเรื่องมันพยายามทำบุญให้มากขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องกังวลใจทุกอย่างมันมีทางออกและทางแก้อยู่เสมอเสมอเนาะหาทางออกไม่เจอก็ออกทางเข้านั่นแหละค่ะ <laughs> นะจ๊ะเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะช็อตค่ะนะคะมีรายจ่ายหลายทางก็ต้องระวังเก็บหอมรอมริบให้ดีๆนะคะมันเพียรพยายามทำบุญให้มากๆทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้นะคะเลขที่ให้คือ64ค่ะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎค่ะนะคะ คนราศีกรกฎได้ไพ่ของคำว่า2ดาบช่วงนี้มันเหมือน ตัวของคนราศีกรกฎรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาแต่ก็หลับหูหลับตาอยู่เหมือนกันเนาะบางทีต้องใช้สติปัญญาให้มากขึ้นนะคะประมาณนั้นถึงแม้ดาวพฤหัสจะเข้ามาครองอยู่ในราศีกรกฎก็ตามเนาะเรามาดูกันค่ะว่าการงานของเขาเป็นไงบ้างโอ้ช่วงนี้คนราศีกรกฎนะคะขยันทำมาหากินรายได้เข้ามาหลายทางไอ้นี่ยะจริงไหมจริง <laughs> นะคะแล้วก็ฟูฟ้าการเงินการทองค่ะนะคะถือว่าดีนะคะเพราะเป็นคิงถือเหรียญเนาะนะคะรวยไหม รวยค่ะเท่ากับกรกฎรวยแน่นอน <laughs> ยอมรับ <laughs> นะคะงวดนี้อาจารย์เลยจัดเลข22ให้คนราศีกรกฎค่ะต่อไปค่ะ อ่ะราศีสิงห์ค่ะกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะฉันวางผิดกองหรือเปล่า FC บอกอาจารย์เป็นไรเหรอ <laughs> เลยสตันไปนิดหนึ่งเนาะราศีสิงห์ค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของ Emperor นะคะเขาบอกเจ้าชะตาคนราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนรักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเองยอมหักไม่ยอมงอเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครง่ายๆนะคะเรื่องของการเงินถือโดดเด่นดีค่ะหาเงินเก่งหาเงินคล่องได้อยู่นะคะเรื่องของโอกาสต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ยังยื่นมือโอกาสให้คุณอยู่ไม่ต้องห่วงหรือกังวลใจ นะคะเรื่องของการเงินมีรายจ่ายหลายทางอยู่ให้ระวังเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเลขที่ให้คือ86ค่ะต่อไปค่ะคนราศีกันนะคะคนราศีกันอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า6ถ้วยหมายความว่าช่วงนี้คนราศีกันอาจจะเป็นช่วงของการห่วงใยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้ไม่ได้นะคะเป็นคนรักพี่รักน้องรักห่วงครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการงานถือว่าเป็นคนเก่งคนฉลาดคนหนึ่งเลยแหละนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างมีความรู้สึกลึกๆของตัวเองว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ดั่งใจตัวเองวะ ว่างั้นเลยเนาะนะคะเรื่องของการงานถือยังไปได้ไกลอยู่ไม่ต้องห่วงกังวลใจนะคะประมาณนั้นเนาะ อ่ะต่อไปค่ะอาจารย์จัดให้กับหมายเลข41ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะราศีตุลค่ะตุลว่าเยอะไหมมาดูกันค่ะราศีตุลอาจารย์จับได้ไพ่ของการว่า judgment หมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยังติดขัดยังไม่ราบรื่นดีนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะผ่านและ ออกไปได้แล้วใกล้หลุดแล้วนะคะเพียงแต่พยายามทำบุญสุนทานให้มากขึ้นศีลทานภาวนาให้มากขึ้นก็จะผ่านไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือชีวิตเลยโดยตรงนะคะประมาณนั้นระวังเรื่องอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะเข้าไปร่วมด้วยแล้วกันเนาะนะคะเรื่องของ ช่วงนี้เป็นอย่างไรก็รู้สึกอ้วนๆตุ่มๆนิดนึงนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะเรื่องของความรักก็โอ้โหถ้ายังเพิ่งเจอรักก็เขาเรียกว่า puppy love หรือเจอรักใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันถ้าถามถึงเรื่องของการเงินนะคะโอ้โหตอนนี้กำลัง โปรเจกต์งานเยอะเงินแยะนะว่างั้นเลยนะคะประมาณนั้นรวยไหมรวยค่ะนะคะก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับคนราศีตุลเนาะเลขที่ให้กับคนราศีตุลคือ63ค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกค่ะนะคะได้ไพ่ของเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าช่วงนี้คนราศีพฤศจิกมีเกณฑ์ของการวางแผนในเรื่องของการทำงานทำการหรือวางแผนที่จะเริ่มงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไหมได้นะคะมองการไกลได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะจับปลาสองมือทำงานหลายด้านได้ไหมได้ค่ะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมมีแน่นอนนะคะเรื่องของความรักอาจยังเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่างๆที่เข้ามายังไม่ได้ work เสียทีเดียวนะคะแต่ก็ประคับประคองได้อยู่เนาะเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ช็อตสะบั้นหันแหลกเลยค่ะนะคะก็ คุมการเงินให้ดีๆนะคะสรุปแล้วงวดนี้ควรลงทุนไหมก็เล่นพอเหมาะพอควรแล้วกันอย่าเยอะนะคะกับหมายเลข65ค่ะต่อไปค่ะคนราศีธนูได้ไพ่ของเขาว่า1ถ้วยช่วงนี้คนราศีธนูมีโอกาสของการประสบความสำเร็จหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราประสบความสำเร็จนะคะประมาณนั้นเรื่องของการงานถือว่าคุณลุยได้เต็มที่เลยค่ะสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กำลังเข้ามาอยู่แล้วให้ลุยให้ออกแรงนิดหนึ่งนะคะเรื่องของการความรักนะคะก็ถือว่า เป็นไพ่สามเหรียญเงินน่ะมีไหมนะคะความรักมันต้องเดินด้วยเงินเนาะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าล้มเหลวในเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่ายังดีอยู่เนาะจะประสบความสำเร็จแต่ว่าต้องมีเงินเข้ามาร่วมด้วยนะคะประมาณนั้นเรื่องของ การเงินช่วงนี้ก็เหมือนกับโอ้ก็ ดีนะแต่มันก็ยังไม่ช็อตไอ้มันยังไม่แจ่มจรัสยังไม่เลิศเสียทีเดียวนะคะมันเหมือนยังมีอุปสรรคมีปัญหาหลายๆอย่างถามว่าช่วง งวดนี้ควรเสี่ยงโชคไหมก็ เชิญเลยค่ะนะคะเล่นได้ไม่มีปัญหาเนาะเล่นพอเหมาะพอควรแล้วกันนะคะกับเลขที่ให้คือ35ค่ะต่อไปค่ะคนราศีมังกรค่ะนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Fool ซึ่งหมายความว่าคนราศีมังกรเป็นคนที่อิสระเสรีไม่ชอบให้คนมา ผูกมัดหรือไม่ชอบการมาก้าวก่ายในชีวิตของตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเป็นคนที่มองการไกลชอบเสี่ยงชอบทำอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำได้ไหมได้เรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะ เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆอยู่นะประมาณนั้นหรืองานการที่ทำอยู่มันไม่ได้ไปตามเป้าหมายที่เราต้องการความรักล่ะช่วงนี้ระวังเรื่องความรักที่ไม่คุยที่ไม่เข้ากันหรือเขาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องได้ไหมระวังเรื่องของมือที่3เข้าไปร่วมด้วยนะคะเรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าไหลลื่นได้อยู่นะคะเสียเรื่องของความรักอยู่อย่างเดียวนะถามว่าควรเสี่ยงโชคไหมก็พอเหมาะพอควรแล้วกันนะคะ อาจารย์ให้หมายเลข38ค่ะคนราศีกุมค่ะได้ไพ่ ควีนถือดาบหมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้อะค่ะก็ เจ้าชะตาเป็นคนที่ ฉลาดนะเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนเก่งนะคะแต่เหมือนกับทำอะไรอ่ะ อาจจะมองแค่ด้านเดียวอาจจะต้องทำอะไรแล้วมองหลายๆด้านด้วยนะคะประมาณนั้นยอมที่จะเสียบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อที่เราจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับคืนมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการงานช่วงนี้เป็นไงบ้าง คิงถือไม้เท้าก็ถือว่าการงานเลิศค่ะการงานเลิศเนาะนะคะ ประมาณนั้นถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือได้ไม่ได้เรื่องของความรักนะคะแม้เหมือนจะทรงๆนิ่งๆแต่ก็ยังราบรื่นไปได้ด้วยดีอยู่ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของการเงินอาจจะต้องแอคทีฟตัวเองมากขึ้นถึงจะชนะนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคควรเสี่ยงโชคไหมถือว่าเสี่ยงโชคได้เลยนะคะกับคนราศีกุมค่ะหมายเลข72ค่ะต่อไปค่ะคนราศีมีนอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่าเด็กถือเหรียญหมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะก็ มีความคิดอยากจะหาเงินเยอะๆนะคะถึงแม้ที่สิ่งที่เราได้มาตรงเนี้ยมันอาจจะไม่พึงพอใจอยากได้มากกว่านี้นะคะประมาณนั้นชีวิตมองแต่เรื่องเงินนะคะอยากได้มีเงินเยอะๆนะคะก็ถามว่าการงานช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะงานการตอนเนี้ยมันเหมือนกับทำอะไรแล้วจับเป็นเงินเป็นทองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนอะเรื่องของความรักช่วงนี้มันเหมือนกับมองไปในเรื่องของครอบครัวซะส่วนใหญ่เรื่องลูกเต้าเรื่องคนในครอบครัวได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเรื่องของการเงินก็ถือว่าเลิศนะคะก็จะมีการเฉลิมฉลองมีการเรื่องของ ถูกหวยรวยเบอร์เอาว่าไปนะคะถือว่าการเงินก็ยังโอเค happy ดีนะคะถามว่าเสี่ยงโชคควรเสี่ยงโชคไหมควรเสี่ยงโชคเสี่ยงได้เลยนะคะเลขที่อาจารย์จัดให้ก็คือ57ค่ะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูเพื่อจะเฮงเฮงปังปังค่ะนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะเข้า VP ก็พิมพ์คำว่าขอเลขขอดูรูปนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปให้ก็ไปเลือก1เส้นคุณก็จะได้ VIP 5 งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1ฟรี1สูตรแต่ถ้าเป็น3เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย20 งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 70% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะนะคะโดยเฉพาะรอบของปีนี้สูตร2ต้องดูเยอะหน่อยเพราะว่าเบิ้ลหามเยอะมากๆและโดยเฉพาะงวดนี้ค่ะเป็นหวยสัญจรที่กำแพงเพชรใช่ไหม น่าจะใช่นะใช่กำแพงเพชรนะคะก็ให้ระวังเลขกำแพงเพชรก็เบิ้ลหามเลขพี่น้องนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขนี้เลยค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะคะไม่ว่าจะเข้า VIP อยากให้ตรวจเช็คดวงชะตานะคะหรืออยากจะ สั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์หรืออยากจะเข้ามาเรียนหรืออยากจะ ให้อาจารย์วิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ให้หน่อยอันนี้วิเคราะห์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก็วิเคราะห์ให้ฟรีเช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะอาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนาเงินทองเข้ามาอย่าได้ขาดสายงานการเข้ามาอย่าได้ขาดมือคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนารวยๆเฮงๆมีโชคลาภอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญสุขภาพต้องแข็งแรงตามไปด้วยนะคะวันนี้อาจารย์บายแล้วพบกันใหม่ค่ะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ